สวัสดีครับวันนี้เป็นแนวพาผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ตลาดนัดวัดชัฏป่าหวายนะครับอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ผมพามาดูอาชีพหนึ่งอาชีพมาที่ว่าเพียงแค่รับมาขายรับมา ตัดทีแค่นั้นเองครับจบแล้วง่ายๆอาชีพง่ายๆเลยบอกเลยว่าอาชีพนี้ที่โฮโลจะหามาให้เราเนี่ยคืออาชีพที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับแค่รับมาตัดมาเทนะครับแล้วก็ขายได้เลยนะครับแล้วก็แม่ค้าขายดีด้วยนะครับนี่ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยเราชิมแล้วอร่อยจริงๆนะครับอ่ะจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่โอ้โหนี่ครับโดนลุมครับโดนลุมครับเป็นชาไม้เพชรกำแพงเพชรนะครับ
ถุงแยกกลับบ้าน
ก็จะเป็นร้านดังจากกำแพงเพชรนะแต่ว่าอันนี้เป็นแฟรนไชส์นะครับที่
เอาแก้วฝาหลอด
น้องท่านนี้นะครับรับมาขายนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับ ขายง่ายแค่ไหนมาดูกันนะครับ อันนี้คือเอามาเติมนะสต็อก ตัวนี้คือต้องแช่เย็นให้ถึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับนี่สวัสดีกับแม่ค้าก่อนแม่ค้าชื่ออะไร
ค่ะ นะคะชื่อนุ้ยค่ะ
ชื่อหนุ่ยเราตอนนี้เราขายอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดวัดชัฏป่าหวายค่ะ ทุกเช้าวันอังคารค่ะ
อ๋อฮะเคยจะมีทุกเช้าวันอังคารเลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ตี 5ถึง11 โมงเลย
แล้วร้านนี้กินได้ตั้งแต่กี่โมง
กินได้ตั้งแต่ตี 5เลยค่ะ
ตี 5กินได้แล้วอ๋อเป็นแม่ค้าที่ขยันมากนะนี่ตื่นแต่เช้านะครับ อันนี้มีอะไรกันบ้างครับที่นี่อันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะมีชาไทย ชาเขียว โกโก้ นมสด
อ๋อ
นมมะพร้าว นมข้าวโพด นมถั่ว
ประมาณกี่เมนูครับ
มีประมาณ11-12 เมนู
11 12 เมนูเลย อ่ะง่ายไหมอาชีพนี้ง่ายไหม
อาชีพนี้ง่ายมาก แค่ตัดแล้วเทได้เลยค่ะไม่ต้องชงให้ยุ่งยากเลย
อ๋อคือ ไม่ต้องชงเลยตัดแล้วก็เทแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัดแล้วเทใส่แก้วได้เลย
แล้วอย่างนี้ขายแก้วเท่าไหร่อะครับ
อันนี้35ค่ะฟรีไข่มุกค่ะ
35ฟรีไข่มุกอ๋อนี่นะ
อันนี้จะเด็กน้อยก็สามารถทำอาชีพนี้ได้นะคะ เพราะว่าแค่ตัดแล้วเทใส่แก้วได้เลย
คือยังเรียนหนังสืออยู่ก็สามารถทำอาชีพนี้ได้
ใครที่มีอาชีพเสริมก็สามารถทำเสริมได้เหมือนกัน
อืม แล้วยังของน้องนี่เริ่มมากี่ปีแล้ว
1 เดือน
เดือนเดียว
ค่ะ
แล้วเดือนเดียวยอดขายเป็นไงบ้างครับ
เริ่มต้นจาก100ถุง จนตอนนี้สต็อก10,000ถุงค่ะ
อ่ะ หนึ่งเดือนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนจาก100ถุงเป็น10,000ถุง
10,000ถุงอยู่ได้ประมาณ3 วัน
10,000ถุง3 วันโอ้โหอาชีพนี้มันง่ายแค่นั้นเชียวเหรอครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างนี้เรา
เพราะว่านี้รับสมัครตัวแทนด้วย
อ๋อเราเป็นรับสมัครตัวแทนด้วยคำว่า10,000ถุงของน้องนี่คือการกระจายใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นตัวแทนกระจายด้วยโอ้เราก็คิดว่าขายคนเดียว10,000ถุง
ถ้าตลาดนัดหนึ่งก็200แก้วขึ้น
อ่า อ๋อประมาณ200แก้วขึ้นโอ้ง่ายเนาะอาชีพนี้ แล้วตรงนี้ลงทุนประมาณเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ถ้าสมมติชุดโต๊ะเนี้ยค่ะ
ชุดโต๊ะนี้เลย
ชุดโต๊ะเนี้ย3,990จะได้อุปกรณ์พร้อมขายเลย ได้ถาดวางแก้ว กล่องใส่แก้วฝาหลอด แล้วก็ลังโฟม
กำลังโฟมแบบนี้ก็คือแบบอันเนี้ยที่เห็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย แบบนี้เลยนะเนี่ย แล้วอันนี้คือเราต้องซื้อเพิ่ม
อันนี้เราซื้อเพิ่มเองค่ะ
ไข่มุกเราต้องตีเอง
ทำเอง
ทำเองแต่อุปกรณ์ที่มีคือมีตัวแก้วตัวนี้ตัวชุดวางนี้
กล่องใส่แก้วฝาหลอด ถาดวางแก้ว
ถาดวางแก้ว
แล้วก็กล่องลังโฟม
กล้องโฟม
ค่ะแล้วก็
แล้วเคาน์เตอร์ล่ะ
เคาน์เตอร์ก็มีโต๊ะแล้วก็ชุดเนี้ย
ก็คือเคาน์เตอร์เนี่ยยกด้วยใช้ด้วยเลย
ใช่
อ๋อนี่คือเคาน์เตอร์เป็นแบบนี้นะผู้ชม 3,000เท่าไหร่นะ
3,990
3,990นะ ก็ติดต่อได้ที่น้องนุ้ยได้เลย
น้ำก็ น้ำเริ่มต้นที่50ถุงค่ะก็จะได้ชุดแก้วฝาหลอดครบเลยเราไม่ต้องซื้อแก้วฝาหลอดเพิ่ม
หมายถึงว่าเราซื้อ 3,990เนี่ยจะได้น้ำไป50ถุง
ไม่รวมน้ำค่ะจะเป็นแค่ชุดอุปกรณ์
ไม่รวมน้ำอ๋อ รวมอุปกรณ์ทั้งหมดน้ำต้องซื้อเพิ่มต่างหากเนาะ
ใช่
อ๋อขายดีนะครับผู้ชมเนี่ยเขาขายดีนะครับ
มะพร้าวนะคะไข่มุกไหม แป๊บนึงแป๊บนึงจะเอาไว้ไหนอะ
ขายดีมากนะครับตอนนี้ ก็คือขายได้ทุกเวลาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ
เทสตรอเบอรี่แป๊บนึงเด้อ
เนี่ย อาชีพนี้นะครับง่ายๆนะ
น้ำอะไรสั่งได้เลยนะคะ ห้าบาทหัวได้แล้ว เดี๋ยวนะ
มีกรรไกรอันเดียวก็ขายได้แล้ว เนี่ยตัดแล้วก็เทครับผู้ชม ง่ายมาก ไงก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดใต้คลิปไว้ให้นะคำอธิบายใต้คลิปนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากมีอาชีพนะครับก็เพียงแค่รับไปนะครับแล้วไปขายนะครับหาทำเลหาที่ตั้งแล้วก็หาตลาดนัดลงนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆเดี๋ยวให้น้องนุ้ยเนี่ยแนะนำให้ครับใครที่ติดต่อไปเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อน้องนุ้ยไว้ให้นะครับกับตัวแทนจังหวัดราชบุรีในราชบุรีก็ติดต่อน้องนุ้ยได้เลยนะทั่วจังหวัดราชบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สามารถนัดรับได้ค่ะไม่เสียค่าจัดส่ง
นัดรับได้ด้วยเลย
น้ำอะไรสั่งได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่965น้ำอะไรสั่งได้เลยค่ะ ทอน30จ้าขอบคุณนะคะ นมสดเอากลับบ้านเอาแก้วไปด้วยไหมคะ
ถ้าอย่างนี้ขายไงครับ
30ค่ะ
30 บาท
เอาแก้วไปด้วยไหมคะ
30ก็มีแก้วให้
ใช่แก้วฝาหลอดให้ครบเลยค่ะ
น้ำแข็งไปซื้อเอาเอง
ใช่
<laughs> เนี่ยก็คือลูกค้าจะสามารถแยกนะครับซื้อเฉพาะตัวชาอย่างเดียวก็ได้นะ ถ้าซื้อที่ร้านเลยใส่น้ำแข็งทานเลยก็คือ35ถ้าซื้อกลับบ้านแยกแบบนี้ก็คือ30นะครับ เข้มข้นมากนะเมื่อกี้เราชิมแล้วนะเข้มข้นมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสั่งสตรอเบอรี่นมสดเป็นเมนูที่ยอดฮิตแล้วแม่ค้าบอกอร่อยเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผม ครีมชีสน้องทำเอง ครีมชีสน้องทำเอง
ใส่มุกไหมคะ
โอ้ยไข่มุกหมดแล้ว ขายดีไม่ดีดูไข่มุกจะหมดแล้วนะครับนี่ อย่าง ยอดที่ขายที่ตลาดนัดชัดป้าไหวเนี่ย พีคสุดเลยกี่แก้วครับ
ก็200ขึ้นค่ะ
200ขึ้นแน่นอน อ๋อใช้เวลาขายประมาณกี่ชั่วโมง อ๋อคือเลิกเอาอย่างนี้เลิกกี่โมง
ประมาณ4-5 ชั่วโมงค่ะ
4-5 ชั่วโมง200กว่าแก้วนะผู้ชม คือขอแค่มีทำเล ขอมีแค่ทำเลที่พร้อมนะก็แค่รับไปแล้วก็ไปตั้งนะครับบูธนะครับ
ชาไทยชาเขียว
นี่อาชีพที่ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอาชีพในฝันหลายๆคนด้วยนะครับที่เราเรียกว่า ไม่ต้องนั่งชงเองนะไม่ต้องนั่งชงเอง เดี๋ยวเราจะมีอยากรู้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดติดต่อของน้องนุ้ยไว้ให้เราสามารถติดต่อพูดคุยน้องนุ้ยได้น้องนุ้ยสมมติถ้าเป็นคนต่างจังหวัดล่ะถ้าไม่ใช่ราชบุรีล่ะ
ต่างจังหวัดก็จะมีส่งลังโฟมค่ะ
เราก็ส่งได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อคือไม่จำเป็นว่าแค่ราชบุรี
ใช่ต่างจังหวัดก็มีจะส่งเหมือนกันค่ะเป็นจะส่งลังโฟมวันเดียวถึงเลย
จังหวัด ก็คือติดต่อผ่านน้องนุ้ยได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อพูดง่ายว่าตัวแทนน้องนุ้ยคือตัวแทนใครที่อยู่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ราชบุรีอยู่จังหวัดไหนก็ได้นะครับติดต่อน้องนุ้ยมานะครับผ่านทางช่อง YouTube ผมทางเพจผมนะครับแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวจะให้น้องนุ้ยเนี่ย คุยโดยตรงกับน้องนุ้ยเลยนะครับแล้วก็ติดต่อกันเอาแล้วก็น้องนุ้ยจะจัดส่งให้ทางลังโฟมนะครับ ก็รายละเอียดก็คุยกันน้องนุ้ยนะครับ แต่ว่าเราถ่ายกันมาขายไม่หยุดเลยนะถือว่าขายดีมากๆอาชีพนี้นะครับ สั่งได้เลยนะครับ คุณแม่บอกชาไทย
ค่ะไข่มุกไหมคะ ไม่ใส่
เอาเนี่ยน้ำแบบนี้ก็กินได้ทุกเพศทุกวัยกินได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ ชาไทยไม่มีอันนี้มีแค่นมก็มีนะครับมีนมเผือกก็มีนะครับแล้วก็มีชาเขียวมีโกโก้ นะครับแล้วก็มีนี่ดูเมนูนี่เมนูเยอะแค่ไหนดูนี่นี่เมนูเยอะแค่ไหน เนี่ยเมนูนะครับนี่เป็นเมนูทั้งหมดนะครับเจ้าของก็คือนี่ครับคนนี้เลยนะครับเจ้าของแฟรนไชส์แต่ว่าเราจะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับก็จะมีน้องนุ้ยเป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรีนะ ว่าลูกค้าก็สนใจนะที่จะติดต่อน้องนุ้ยน้องนุ้ยก็เป็นตัวแทนแล้วก็จะมีการสามารถมาติดต่อได้หน้าร้านก็มีแล้วก็น้องนุ้ยจัด
โรงเรียนมัน
อะไรว่าจัดเลย
ตลาดไหม
จัดระยะเวลาได้จัดระยะทางครับเพื่อไม่ให้ร้านใกล้เกินไปนะครับเพื่อแบ่งกันขายนะครับ
ประมาณเนี่ยหนูประมาณหน้าตลาด
ก่อนพวกนี้3,990ไม่รวมน้ำ
เอาน้ำ100 ถุง
100 ถุงตอนนี้พี่จัดโปรเหลือแค่23
โอ้โห นี่เขาเรียกว่ารับลูกค้ากันหน้าร้านเลยนะครับคนสามารถมาซื้อแฟรนไชส์ได้แล้วนะนี่ก็ซื้อต่อได้เลยนะครับ
เพราะว่ารอประมาณ7 วัน
อ๋อ
ต้องรอแต่ว่าพี่ต้องจองกับทางโรงงานให้เพราะว่าเมื่อวานอะคนจองมาเยอะเหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าเข้ามาอย่างเงี้ยคือต้องวางมัดจำใช่ไหม
ใช่มาจำ1,000ค่ะแล้วก็เราจะสั่งให้โรงงานผลิต
วางมัดจำ สั่งโรงงานอ๋อ
เขาจะมีเลขที่สาขาให้
อ๋อมีที่สาขาให้ด้วยอย่างน้องนุ้ยเนี่ยสาขาที่อะไร30
30ค่ะ
อ๋อน้องนุ้ยสาขาที่30นะครับ
สาขาสวนผึ้งราชบุรี
30สาขาสวนผึ้งราชบุรี
แล้วหนูทักไลน์พี่ไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่ส่งไลน์พี่
เนี่ยครับลูกค้าก็มาติดต่อแฟรนไชส์ตอนหน้าร้านเลยนะครับในขณะที่เราถ่ายคลิปอยู่
จะรอขายพร้อมโต๊ะไหมหรือว่า
อันนี้ขายง่าย ขายง่ายนะครับนี่
เราก็ค่อยเอาน้ำก็ได้
ลงสิ้นเดือนแต่เดี๋ยวหนูมามัดจำไว้ก่อนได้ไหม
อ๋อได้ โอเคน่าจะพอดีอ่ะสิ้นเดือนน่าจะได้
สดสดร้อนๆนะนี่เขาเรียกว่ามาซื้อแฟรนไชส์กันหน้าร้านนี้เลยนะเนี่ย
ถ้าไงหนูทักไลน์ไปเดี๋ยวเย็นหนูไป
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ขายดีมากๆเลยนะครับผู้ชมใครที่สนใจยังไงก็ติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้นะครับวันนี้เป็นแค่นี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้น้องนุ้ยนะครับขอบคุณน้องนุ้ยนะครับที่ให้มารีวิวนะครับก็ยังไงก็ผู้ชมสนใจยังไงก็ติดต่อลองพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วก็ แจ้งเบอร์โทรอะไรติดต่อไปให้นะครับ ขายดีมากๆเลยนะตรงนี้นะตรงนี้
ชิดหมด
ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับดูนะครับนี่ลูกค้ายังล้อมอยู่เลยนะครับยังไม่หยุดเลยนะครับ
ของพี่ประชาไทยไข่มุก
ไข่มุกอีกแก้วหนึ่งเป็น2แก้ว
ค่ะขอบคุณ เอาอะไรดีคะ
เข้มข้นมากเลยนะครับ ตัวชาเข้มข้นมากเลย
เข้มข้นมาก
อ๋อชาชีแก้ว ได้จ้าไข่มุกไหมคะ
ตอนนี้ออเดอร์แน่นมากครับผู้ชม คนล้อมแล้วอ่ะ
ไข่มุกแถมใช่ป่ะคุณขาแถมฟรี
คนล้อมร้านแล้วครับตอนนี้
พี่ครับเอา
แอปเปิ้ลมี
อยากหลัง
แอปเปิ้ลอร่อยหอม
เลิกเออนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กไม่ได้นะแต่ว่าเราแอปเปิ้ลกัน
เขาจะเอาแอปเปิ้ลให้พี่ด้วยนะ
พี่เจ้าของแบรนด์มาเองปะ
คะ กันใช่มีแต่คนทักว่าใครกัน
นี่ผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่เองนะเห็นจากในเฟซเนี่ย เหลือเชื่อเมื่อกี้เดินมาเฮ้ยที่นี่มีด้วยอะ
อยู่ที่นี่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ผมอยู่จอมบึง
จอมบึงก็ไปขายนะ ทุกวันพุธเช้าเลย เอาอะไรสั่งได้เลยนะคะ
หนูไม่ต้องรอทำแบบ
ชิมเลยดูดเลย
แล้วจะ อยากทำตอนมาหลายยาย
อันนี้
อร่อยมาก
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ ถ้าคนสนใจแฟรนไชส์ของน้องนุ้ย
เบอร์โทรนะคะ 0870066278 ค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งครับ
086 อีกรอบนะคะ 0870066278 ค่ะ
ครับผมน้องนุ้ยติดต่อได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสาขาราชบุรีนะครับ แต่ว่าสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใครที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ชาไม้นะครับกำแพงเพชรนะครับ โดยตัวแทนนะครับน้องนุ้ยนะครับ ก็ติดต่อได้นี่ครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึงคือทางอะไรนะทาง Facebook ป่ะหรือทาง
เฟซบุ๊กค่ะ อาภาพรแก้วพึกค่ะ
อาภาพรแก้วพฤกษ์นะครับ
ค่ะ 70 บาทจ้ะ
กูนั่งสบายแล้ว
เป็นตอนเช้า
บอกแล้ว เอ้า